สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะแม่ตุ๊กตา
สวัสดีค่ะ
แล้วก็ใครคะ แม่ตุ๊กตากับใครคะเนี่ย
กับพี่จอมค่ะ
อ่า พี่อะตอม พี่อะตอมวันนี้เราสองคนจะมารีวิวเรื่องอะไรกันคะ
เรื่องพี่รักบ้าค่ะ
อ่า เรื่องพิษสุนัขบ้านะคะอ่ะพิษสุนัขบ้าเนี่ยมันเป็นยังไงเอ่ยหนูอย่าทำสิลูก พิษสุนัขบ้าเนี่ยมันเป็นยังไงคะ มันเกิด
ระบาดเลย
มันระบาด <laughs> โอ้ใช่ มันระบาดใช่ไหมคะ
ใช่
มันเกิดจากสัตว์
เลยก็เลยไปฉีดยา
อาไปฉีดยาด้วยนะถ้าโดนกัด แล้วมันระบาดมาจากสัตว์ชนิดไหนมากอะคะลูก เกิดจากอะไรบ้าง
ฮะ
เกิดจากสัตว์ตัวไหน
จากรกค่ะ
อ่า จากอะไรนะ
จากจากสัตว์ค่ะ
สัตว์คืออะไรบ้างนะคะ หมา
หมา
หรืออะไรอีก
หมา หมา
หมากับแมวใช่ไหมคะ
กับหมา กับแมว
ใช่ แล้วแล้วทำยังไงอะ เราต้องอยู่ใกล้หมาแมวไหม
กับหมา กับหมา
อา
กับแมวกับหมา
ใช่ แล้วเราทำยังไงอะลูกเวลาเจอหมาเจอ
ตกใจเลย
ตกใจเลยนะ แล้วเราจะอยู่ใกล้มันไหม
ใช่ ไม่อยู่หรอก
ใช่ บอกเพื่อนๆซิว่าเวลาเจอหมา
วิ่งหนีไปหาแม่เลย
ใช่ให้หนีไปหาแม่เลย ถ้าเกิด ถ้าเกิดสมมุติว่าเราเจอหมากับแมว
อยากอยากกินนะอยากกินข้าวโพด
อะ โอ้โฮยายเอาข้าวโพดมาล่อแล้วอางั้นก็แค่นี้ก่อนแล้วกันนะค่อยมารีวิวใหม่
ไม่เอา
จะรีวิวใหม่ไหมอาๆๆโอเคอารีวิวต่อ
อยากทำเผ็ด
อ่าแล้วยังไงถ้าเราโดนกัดแล้วเราต้องรีบไปหาใครคะ
หาพ่อกับแม่
หาพ่อกับแม่เพื่อที่จะให้พาไปโรงพยาบาลใช่ไหมคะ
ใช่
อ๋ออย่างงี้นี่เอง
แม่จะ พาไปโรงพยาบาล
ใช่ค่ะแล้วเราก็ไม่ควรที่จะอยู่ใกล้หมากับแมวใช่ไหมคะ
ใช่ใช่
อะไรคะอา Give <chuckles> Give me five อาโอเคโอเคอะฮะไปไปกินข้าวโพดที่คุณยายดีไหมไป
นี่ เดี๋ยวค่อยมารีวิวใหม่
เดี๋ยวค่อยมารีวิวใหม่นะคะไปไปหายายก่อน